บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่นี่
บ่ได้
เออ เบิดนี่ประมาณจักเฮกตาร์นี่ เบิดนี่เลยนี่ ว้า ตัว 5-6 เฮกตาร์ โอ้ แต่ละปีขายบ่ได้เป็น 100 ล้านพุ้นบ่
ได้อยู่แล้วครับ มันเป็นราคา
เออ คือปีกายได้ 100 ปลายล้านพุ้นแหล้วเนาะ โอ้ 5-6 เฮกตาร์ <laughs> ก็เรียกว่าบ่แม่นน้อยๆ โอ้ ตัวลงไปพุ้นเนาะ เออ 100 ปลายล้านเนาะ
เออ ได้ มันบ่เป็นราคา
ปีนี้บ่เป็นราคา
ออกโยก 6-7-8 ล้านเลย
เออ
ก็ได้ไว้เลย บ่ได้
โพดเนาะ ราคาปีนี้ โอ้ย ถืกแฮงกันนะ <laughs> ตายเลยเนาะ พวกได้เอารถไถบุกเบิกนี่ เพราะบ่ได้ <laughs> ทุนคืนพุ้นแหละ <laughs> สิได้ก็สิได้แต่ทุนแหละ
ข้อยเอารถได้นี่
ว่า
เบิด 20 ปลายล้าน
เบิด 20 ปลายล้านบุกเบิก
เหยียบ 21 22 ล้าน
ก็ยังไคอยู่ ผม 5-6 เฮกตาร์ 22 ล้านนะ ก็ถือว่ายังบ่แพงปานใด
ไม่ได้ไปเฒ่า
ยังว่ายังเหลือแต่ปากนั่นแหละ <laughs> เออ คือเราย่างได้อยู่ ยังเหลือแต่ปากแล้ว เรายังบิดอยู่ มีแต่ผู้บ่สำบายนี่ก็ ทั้งลูกทั้งหลานอยู่ในเฮือนนี่ ไข้เบิด <laughs> ผู้หนึ่งก็อยู่โฮงหมอพุ้น เช้านี้ลูกชายก็เอาไปกวดอยู่คลินิก ก็กลับคืนมาอีก โอ้ย ว่าไข้เบิดสองเบิดสาม หมอผู้น้อยๆ น่ะ พากันลงท้อง ทั้งขี้ทั้งฮาก
เป็นในบ้านก็เป็น
โอ้ อันนี้เด็กน้อยฮะ กับปีปลายนี่ เป็น หมอลูกชายไข้อีก